ชินจังจอมแก่นตอน หน่วยพิทักษ์หมาคาซึคาเบะอาบะกุรุอาบะกุรุอาบะกุรุเซงรันดามาริไซ โอนามาสึกุนิวะเด็กไซมาชินาโรโวโอโอโอ ลัมดาโวสุนนามา อาตเซเกนายองซัมนีโรลมนีโร อาชิกาตามุจิรุ รามดาเกรุกามเซ ยามะกุกุนารุเรรุ โซนันเนซิมะกุกุนาเรซิมันโรซาโรซามุกะมาริกุนิโนโนชิโนสเกะไวนิกุไวนิกุไวนิกุรินามาอามาสเกรุโอรามาสกุเมกะเมกไซมุซิมาโบโซดารินดาโมสุบิเด โอ้ยเบียดจังอ่ะ โอ้ยชินโนสุเกะนะมานั่งทับผมทำไมเนี่ยมานอนทับผมอีกเนี่ย โอ้คาซาม่าคุงอ่ะอย่าจู้จี้จุกจิกเลยนะ โอ้ที่นอนคาซาม่าคุงน่ะแบบ VIP สบายจะตายไป โอ้ยชินโนสุเกะก็ผมเป็นหมาที่พิเศษนี่นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องเช้าแล้วนี่ โอ้แหมคาซาม่าคุงน่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไอ้ นี่ทุกคนเสียงกันดังอะไรกันเนี่ยฮะ เนเน่นอนไม่หลับแล้วนะ โอ้ ก็นี่มันตอนเช้าแล้วนี่นะเนเน่จังอ่ะ มาซาโอคุงโบจัง ตื่นได้แล้ว โอ้ โบ เรามาอยู่ที่นี่กันอีกแล้วอ่ะ โอ้ฉันน่ะอยากให้เจ้าของไปเลี้ยงจังเลยนะโมเลยนะเจ้าของเราจะมาแล้วสักที เห็นว่าฝากเอาไว้เพราะมีธุระหลายอย่างหลายเรื่องเลยเนี่ยนะ ฮะ โอ้ย ฉันก็ไม่รู้เนี่ยว่าเจ้าของจะมารับตอนไหนน่ะมาซาโอะคุง แต่ว่านะเราอะมาใช้ชีวิตแบบหมาๆกันก่อนเถอะดีกว่านะจนกว่าเจ้าของจะมาเจ้าของแล้วก็มีธุระหลายอย่างมากมายเลยแหละ <laughs> โอ้นั่นคุณยายนี่นะ เด็กๆจ้ามาข้างนอกนะถึงเวลาไปเดินเล่นแล้วนะจ๊ะ ว้าว ดีจังเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด เนเน่อยากไปเดินเล่นที่สุด โอ้โห จะได้เจอพี่สาวสุดสวยแล้ว ฉันอยากไปเจอแล้วด้วยวู้ฮู้ โบชอบไปเดินเล่นที่สุด วันนี้นะจ๊ะเจ้าหน้าที่จะมาทำความสะอาดกรงของพวกหนูนะ เดี๋ยวหนูน่ะไปเดินเล่นตามใจชอบได้เลยนะจ๊ะโอ้ดีจังอ่ะโอ้ผมชอบเล่นที่สุดเลย ฉันจะได้เจอพี่สาวสุดน่ารักของชอบแล้ว โบก้อนหิน โบอยากได้ก้อนหินมาแล้วโบ ดีจังเลยจะได้ไปเล่นบอลด้วยแหละ โอ้ยชื่อไม่มีใครอยากเล่นพ่อแม่ลูกกับเนเน่เลยนะเนี่ย ว่าแต่จะเล่นอะไรกันดีล่ะทุกคน เล่นพ่อแม่ลูกเล่นพ่อแม่ลูก เนเน่จังเมื่อวานก็เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอพ่อแม่ลูกอะเล่นกันซะเต็มเลยนะเนี่ย โอ้แต่เนเน่อยากเล่นอีกอะบัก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 บังบังบังโอ้ยมันก็เล่นเยอะไปแล้วนะไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลยนะบักบักบักโอ้ยชิจ้าฉันหนอบัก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  โอ้แหมทุกคนนะเราไปหาพี่สาวสวยๆกันก่อนดีกว่านะเอ๊ทุกคนงั้นเรามาเล่นเป็นหน่วยพิทักษ์คาซึคาเบะกันไหมอ่ะฮะหน่วยพิทักษ์หมาคาซึคาเบะกันเหรอฮะโอ้ก็อย่างเช่นช่วยทุกคนไงเราพวกเราเป็นหมาพิเศษนะอาจจะมีคนรับเลี้ยงเราก็ได้นะถึงแม้ว่าเจ้าของอาจจะไปที่อื่นแล้วก็ตามอ่ะโอ้แต่ว่ามันก็ใช่อยู่หรอกนะงั้นเนเน่เล่นด้วยแล้วกันนะอู้ฉันจะเล่นด้วยดิโบด้วยกัน ฉันก็อยากเล่นด้วยนะเนี่ยคาซามะคุงโอ้ก็ได้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราเริ่มทำกิจกรรมหน่วยพิทักษ์คาซึคาเบะกัน ว่าแต่จะต้องทำยังไงเหรอคาซามะคุงก็อย่างเช่นว่าไปช่วยคนอื่นไงเล่าไปช่วยคนอื่นอย่างเช่นว่าเด็กคนนั้นหลงทางนะเราก็ต้องช่วยว่าบอกทางว่าทางนั้นไปทางไหนนะผมอ่ะรู้หมดเลยนะถ้าใครสงสัยถามผมได้เลยผมเป็นหัวหน้านะ โอ้ยคาซามะคุงเนี่ยนะน่ารักจังเลยนะ เอ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ตัวผมดิชิโนสุเกะเอาละออกเดินทางได้จึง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 อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฉันเห็นใครด้วย โอ้ดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนนี้ด้วยนะโอ้บัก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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฉันได้ยินเสียงเหรออุ้ยหมานี่นะ แหมหมาตัวนี้น่ารักจังเลยนะเนี่ยใช่อยู่แล้วครับบัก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 โอ้ยแต่ว่านะลูกของฉันหายอ่ะนี่เจ้าหมาช่วยตามหาลูกของฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ลูกของฉันเป็นสัตว์เหมือนกันเขาเป็นหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งอ่ะ โอ้หนูแฮมสเตอร์เหรอโอเคได้เลยครับบักบักบัก นี่ทุกคนเราไปตามหาสัตว์เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ให้ผู้หญิงคนนี้นะโอเคงั้นฉันไปเองครับเอาล่ะส่วนฉันน่ะจะไปตามหานะทุกคนแยกย้ายกันตามหานะบักบ้าวหน่วยพิทักษ์หมาคาซึคาเบะ Fire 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 เอาล่ะแยกย้ายกันจุ๊บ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 เอ๊ะมันอยู่ไหนนะ มันน่าจะอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวดูสิเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยโอ้โบ ดูสิว่ามีใครอยู่ไหม โบ โบ โบตรงนี้ไม่อยู่เนเน่ต้องตามหาแล้วแหละ ดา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 ใต้ต้นไม้มีไหม ไม่มีอะชินจัง โอ้ ฉันจะไปดูก่อนนะเอ๊ะตรงนี้มีไหมนะ จุ๊บไม่มีโอ้หาไม่เจอเลยอ่ะโอ้โห มนุษย์ต่างดาวหมาก้นดิ่งดิ่งโอ้ตรงนี้มีอะไรด้วยเชือกโอ้เจอแล้วคาสมะคุงฉันเจอแล้ว นี่จึ๊ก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 โอ้ดีใจจังเลยนะชิโนสุเกะ บัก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  อะไรเนี่ย จริงเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยบิดมีลูกแม่แม่หาตั้งนานแน่วิ่ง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 โอ้ยขอบใจพวกเธอมากเลยนะจ๊ะพวกเธอดีมากเลยนะแหมเป็นหมาอะไรพิเศษมากๆเลยนะจ๊ะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอกค่ะเนนี่ตามหาได้อยู่แล้วค่ะบัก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 เอาล่ะไปกันเถอะนะจ๊ะไปนะ แหมนะลูกอะอย่าไปตามใจชอบสิจ๊ะไปกันดีกว่านะ <laughs> ว้าวแผนการสำเร็จแล้วนะครั้งที่หนึ่งสุดยอดสุดยอดเลยโบสุดยอดไปเลยนะ ถึงฉันนะก็สุดยอดเหมือนกันนะถึงแม้ว่าฉันจะหาไม่ได้ก็ตามเถอะไม่เป็นไรนะมาซาโอะคงนะแต่ว่านายก็ช่วยตามหาอยู่นี่นะอู้แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะดีจังเลยนะที่มีชินโนสุเกะเนี่ยโอ้แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะโอ้ ว่าไปกัน ลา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 โอ้เดี๋ยวนะฉันเห็นอะไรด้วยอ่ะโอ้ยของหายอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้พี่สาวสุดสวยครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ หมาตัวนี้มันมาทำอะไรนะ แต่ว่ากระเป๋าตังค์ฉันหายนะนี่เฮ้ยฉัน น่าเอาไปทำตกที่ไหนเนี่ยจำได้ว่าไปห้างมาแล้วมาเดินเล่นที่ป่าแล้วหายไปเลยนะ โอ้กระเป๋าตังค์หายอ่ะน้องหมาช่วยหาหน่อยนะจ๊ะโอเคได้เลยครับ จื้อคดีอะไรเหรอชิโนสุเกะโอ้ก็พี่สาวสุดสวยนะให้ช่วยหากระเป๋า ให้ช่วยหากระป๋องสตุงอ่ะโอ้ยถ้าจะพูดแล้วก็กระเป๋าสตางค์ต่างหากเล่าชิโนสุเกะโอ้ต้องช่วยหาแล้วโบ ฉันได้กลิ่นกระเป๋าแถวนี้นะเดี๋ยวไปหาก่อนนะ จำได้ว่าตอนฉันเดินมาฉันเจอด้วยแหละนะ อยู่นี่ไงเจอแล้วโอ้ข้างบน อย่า จ้ะ ฉันหาได้เจอแล้วแหละบูนี่กระเป๋าตังของ ผู้หญิงคนนี้โอ้กลับมาแล้วโอ้ดีจริงๆเลยนะโบจังอะไหนสุดยอดมากเลยนะโบไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะไม่ได้ชมนะชิโนสุเกะโอ้ว่าเธอหากระเป๋าสตางค์เจอแล้วเหรอโอ้ยขอบใจนะเจ้าเธอน่ารักมากๆเลยนะโอ้ดีจ้าดีจ้าเดี๋ยวก่อนนะ น้องหมาเราตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ จำได้ ว่ามีของกินอยู่ ของกินอยู่ไหนกันนะอ๋อเจอแล้วนี่มัชเมลโล่ บักบักเบ้านี่น้องหมาจ๋าเดี๋ยวพี่ให้ขนมนะเอาไปแบ่งกันกินเลยนะจ๊ะของอร่อยด้วยนะโอ้โหขนมขนมบัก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 ขนมขนมโอ้ขนมล่ะบัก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 ขอบใจมากเลยนะจ๊ะขอให้พวกเธอนะเกิดมาเป็นคนนะ เฮ้ยแหมคนนี้เนี่ยน่ารักจังฉันไม่เคยเห็นหมาแบบนี้มาก่อนเลยนะเอาล่ะกินก่อนนะ โอ้อร่อยบักบักบักเบ้าโอ้กินกินกินโอ้อร่อยโอเคกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อดีกว่าโอ้ลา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  หน่วยพิทักษ์ หากาซึคาเบะหน่วยพิทักษ์หาคาซึคาเบะ โอ้คนนี้เป็นอะไรกันอ่ะให้เป็นหน้าที่เนเน่เอง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ เอ๋หมาตัวนี้มันพูดว่าอะไรกันนะ เอ๊ะมันพูดอะไรกันเนี่ยเฮ้ยโหเมื่อไหร่ฉันจะหาของเจอสักทีเนี่ยลูกฉันหายหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ลูกไปเล่นที่ไหนเนี่ยอ๋อได้ยินแล้วเหรอแล้วลูกหายนะนี่ค่ะสมาคงลูกน่ะหายนะเดี๋ยวเราไปช่วยกันตามหากันดีกว่านะโอเคได้เลยเดี๋ยวแยกย้ายกันเดี๋ยวเนเน่ไปทางนี้นะ เอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอ๋อ อยู่ตรงนี้ไหมชึบเอ้าหาไม่เจอ โอ้ โอ้ฉันต้องหาดูสิ ตรงนี้มีไหมเอ้าไม่มีเฉยเลยอ่ะ โบหาตรงไหนดีอะโบใต้ต้นไม้มีไหมไม่มี เดี๋ยวฉันหาดูนะโบจัง ตรงไหนเนี่ยโอ้หาไม่เจอตรงนี้ไหมเนี่ย เอ้าตรงนี้ไม่มีเหรอเนี่ยฉันไม่มีประโยชน์ประยาอะไรเลยนะ ฉันต้องไปตามหาดูดีกว่านะ เอะอยู่ไหนนะไม่มีเลย ตายแล้วตายแล้วทุกคนมาทางนี้สิ เฮ้ยทุกคนชินจังคาสมะคงโบจังคาสโอคงมาแววจ้าอะไรหรอดูสิมีเด็กจมน้ำด้วยใครจะไปช่วยดี โอ้ โหแข็งแกร่งจุงเลยโอ้ยแข็งแกร่งบ้าอะไรเราชินจังอ่ะโอ้ยโอ้โบ รู้สึกว่าคนน่ะที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดในตระกูลหมาของพวกเรา ก็คือคาซามาคุงอ่ะโอ้จริงด้วยคาซามาคุงเก่งที่สุดไปคาซามาคุงไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นฉันต้องไปช่วยแล้วเจ้าบูเบอร์เบ เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบไปช่วยแล้วเนี่ยมาเร็วเด็กน้อยมา ไปแล้วเข้าขึ้นฝั่งกันว้าว โอ้โหคาซามาคุงโอ้ยลูกน้อยของฉันแม่ว่ะ เธอนะ โอ้ ลูกอะไปทำอะไรมาจ๊ะ หนูรักแม่มากเลยนะจ๊ะ ขอบใจพวกเธอมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยน่ะเดี๋ยวฉันขอลาก่อนนะจ๊ะ โอ้ถือว่าภารกิจสำเร็จวู้ฮู้ ก็ดีนะแต่ฉันน่ะไม่มีประโยชน์ประยาอะไรเลยอ่ะ ฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้เจ้าเด็กขี้ขลาดเอ้ยมาซาออกคุงอ่ะโอ้ยก็จริงอ่ะนะ <laughs> โอ้เหลืออีก quest สุดท้ายแล้วนะแล้วมันคล้ายกันน่ะ นะเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่านะโอเคไป โอ้ นี่อะไรกันน่ะ โบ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  เอาล่ะขอเป็นหน้าที่ฉันเองบัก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 เอหมาตัวนี้มันพูดอะไรกันนะเฮ้ยแต่ว่านะ โอ้เมื่อไหร่เนี่ยกระเป๋าสะพายของฉันจะหาเจอสักทีเนี่ยนะโอ้ยกระเป๋าสะพายของฉันหายอ่ะ อ๋อกระเป๋าหายสินะทุกคนเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของฉันเองนะโอ้มาสโหคุงแม่นมากเลยอ่ะไปเดี๋ยวไปหาก่อนนะ ฉันต้องทำภารกิจนี้ให้ได้นะเดี๋ยวคนจะรู้ว่าฉันเป็นหัวข้าวปั้นโอ๊ย เฮ้ยเห็นอะไรด้วยอ่ะชึบโอ้กระเป๋าโอเคเจอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหน่อยดีกว่านี่แน่นี่ไงจิ๊ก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 ยักยักยักบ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 ัก พี่สาวคะบักบักบักเจอแล้วเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยโอ้ยกระเป๋าของฉันโอ้ยดีใจจังเลยขอบคุณพวกเธอมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยอ่ะเดี๋ยวฉันให้รางวัลนะจ๊ะนี่ของนี้เลยนี่ผลไม้นะจ๊ะ บักบักบักดีใจโอ้โหผลไม้เย้ ย่ำเอาไปหมดเลยนะจ๊ะ ผมชอบกินส้มสุดๆโบชอบสับปะรดเน่เน่ชอบสับปะรดโอ้ฉันชอบส้มโอ้โห แหมเธอเนี่ยเด็กดีจริงๆเลยนะฉันขอกลับก่อนล่ะบ๊ายบายจ้า เอาล่ะเด็กๆจ้าถึงเวลากลับแล้วจ้าโอ้สุดยอดเลยอ่ะของพวกเราสะอาดแล้วเหรอเนี่ยสุดยอดโอ้โห โอ้ นี่ทุกคนภารกิจเราสำเร็จเลยได้ของอาหารดีพิเศษเลยนะวักวักวักโอ้ โอ้ถ้าเกิดว่าฉันกับคาซามะคุงนี่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ฉันน่ะจะจูบคาซามะคุงเลยเฮ้ยเรื่องนั้นน่ะขอโนก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรากินกันเถอะ อร่อยเหลือเกิน อร่อยบู น้ำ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 โอ้ย น้ำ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 วันต่อมาครอกฟรี โอ้ยมันตี 5แล้วเหรอเนี่ย คือเดี๋ยวนะคือบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยดูดิหมาตัวนั้นน่ารักจังเลยนะสุดยอดโอ้ยลูกจะนี่ไงหมาที่ช่วยลูกไงตัวสีส้มๆน่ะโอ้ยดีจังเลยหมาตัวนี้เนี่ยนะฉันน่าอยากเลี้ยงจังเลยโอ้ดูดีดูดีโอ้สวยงามอลังการมากโอ้สุดยอดสุดยอดโบ โบ โบ โอ้ยอะไรกันเนี่ยบักบักโอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้พี่สาวสุดสวยนี่นะเดี๋ยวไปหาก่อนเลยโอ้โห อ๋อพี่สาวครับโอ้พี่สาวครับผมรักพี่สาวนะครับแหมตัวนี้ก็น่ารักจังนะโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้เรากลายเป็นคนดังซะแล้วโอ้โหฉันว่านะหมาตัวนี้เป็นหมาพิเศษแน่นอนเลยเราว่านะถ่ายคลิปไปให้ทุกคนดูดีกว่าจะได้ลง YouTube โอ้ดีจังเลยนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้